สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มากันที่ร้านกาละครั้งหนึ่งนะคะ ข้างนอกก็จะเป็นแบบแผ่นสังกะสีอย่างนี้นะคะ แบบคลาสสิกมากๆเลยค่ะ ให้นึกถึงตลาดในละครนะคะ หรือสมัยก่อนนั่นเองค่ะ ในยุค 70 80 และก็ยุค 90 นั่นเองค่ะ อยากจะบอกว่าเรายังเกิดทันนะคะ อันนี้เป็นหน้าร้านทางเข้านะคะ เราจะเข้าไปข้างในเลยค่ะ ไปชมบรรยากาศข้างในค่ะ ว่าจะจัดร้านสไตล์ยังไงนะคะ รู้สึกตื่นเต้นเลยค่ะ ทีนี้เราเข้ามาเราก็จะมาเจอรถซาเล้งนะคะ หรือรถนั่งสมัยก่อนรถถีบนั่นเองนะคะ ไม่รู้ว่าเรียกถูกหรือเปล่านะคะ อันนี้ก็จะเป็นของที่จัดวางขายนะคะ ขนมขบเคี้ยวนั่นเองค่ะ แต่เราจะมาสั่งกาแฟกันก่อนเลยค่ะ เราก็จะขอสั่งเป็นคาปูชิโน่นะคะ แล้วก็มีขนมเค้กนะคะ เยอะแยะเลยค่ะ ให้เราสั่งทานนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งนะคะ ที่จัดตกแต่งได้สวยและคลาสสิกมากๆค่ะ แล้วก็จะมีของตกแต่งที่เป็นสมัยโบราณที่เราเคยเห็นนะคะ หรือว่าไม่เคยเห็นนะคะ ในยุค 90 นั่นเองค่ะ แต่อยากจะบอกเพื่อนๆว่าเราเกิดทันอยู่นะคะ ตะเกียงที่ใช้น้ำมันนะคะ แล้วก็ตู้ไม้เก็บอาหารสมัยก่อนค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตะเกียงน้ำมันนะคะ ที่เราใช้อ่านหนังสือหรือทำการบ้านสมัยตอนเป็นเด็กๆนั่นเองค่ะ บรรยากาศข้างในคลาสสิกมากๆเลยค่ะ ถ้าเราแต่งตัวนะคะ ย้อนยุคเหมือนสมัยก่อน ใส่เสื้อสีฉูดฉาดกางเกงสีฉูดฉาดคงจะเข้ากับบรรยากาศข้างในร้านมากๆเลยค่ะ พามาดูตู้โชว์ข้างในค่ะ ที่มีของที่เราอาจจะเคยเห็นในสมัยเด็กนะคะ ให้เพื่อนๆได้ชมค่ะ เราอาจจะเคยเห็นนะคะ โดยเฉพาะกระติกน้ำเลยค่ะ ที่เขียนเป็นกอไก่ถึงงอนฮูกนะคะ เป็นกระติกพลาสติกที่เราชอบถือไปโรงเรียนนะคะ ตอนที่เรายังเรียนอนุบาลอยู่ค่ะ แล้วก็มีแก้วโค้กแล้วก็มีแป้งนะคะ ถ้าใครเกิดทันจะรู้เลยค่ะเนี่ยค่ะ แล้วก็มีผงซักฟอกสมัยก่อนนะคะ ที่เราเคยไปซื้อค่ะ ตอนเป็นเด็กเอามาซักผ้านั่นเองค่ะ บรรยากาศอย่างนี้นะคะทำให้เราย้อนยุคไปเลยนะคะ ในยุค 80 หรือ 90 ในสมัยก่อนนั่นเองค่ะ แล้วเพลงนะคะก็เป็นเพลงสไตล์แบบในยุคสมัยก่อนค่ะ เพลงแบบฟังสบายๆนะคะ ฟังไปเรื่อยๆสบายหูนะคะ เนี่ยค่ะ ป้ายโฆษณาต่างๆ ก็จะเป็นป้ายโฆษณาที่เราเคยเห็นสมัยเป็นเด็กๆนะคะ บรรยากาศข้างในนะคะ ใครที่ชอบสไตล์นี้นะคะ มาได้เลยค่ะ เขาจะมีของตกแต่งแล้วให้เราได้เก็บภาพหรือถ่ายวิดีโอ ดื่มกาแฟไปก็ซึมซับบรรยากาศนะคะ กับของตกแต่งสมัยก่อนนะคะ เพลินเลยค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ ไปกับโซฟาสีแดง